บ้านสวนหมูกี้ สวัสดีค่ะ ล้างนะคะ อยากจะรู้ว่าหัวเขาจะแค่ไหนนะ
Okay.
คือการล้างก็เป็นการทำความสะอาดนะคะ ต้องระวังนิดนึงเวลาต้นอ่อนๆออกมาแล้วเนี่ย เดี๋ยวพิจารณาดู ว่าเราจะขยายเขาได้ไหมนะคะ อันนี้เขาถ้าจะปล่อยไว้ปลูกอย่างนี้เลยก็จะเป็นฟอร์มกอนะเขาก็จะขึ้นมานี่อันนี้สังเกต มีเขี้ยวขึ้นมาแล้วนะคะ เขี้ยวน้อยๆเนี่ย ร้อนวิชานะ เรากำลังจะทดลองผ่าบอนอยู่แล้วนะคะ เราก็จะแยกเขาเลยนะ
Okay.
ไอ้รากเยอะๆเนี่ยตัดออกได้นะคะไปก็เหมือนแคคตัสนั่นแหละค่ะ ก็จะมีสองแบบตัดกับไม่ตัดนะ ตัดเขาก็จะสร้าง รากใหม่ ที่หากินได้เก่งกว่าเก่านะ แต่ถ้ารากยังสดอยู่ไม่ยาวมากก็ไม่ต้องตัด ตัดออกหน่อยให้เหลือสักนิ้วหนึ่ง กรรไกรก็ต้องคมหน่อยนะคะ แผลจะไม่ช้ำมากนะ หลังจากนั้นก็มาพิจารณา เราก็จะมา ชำแหละนะคะ อันนี้เป็น หน่อน้อยๆเนี่ยที่จะเขาเรียกว่าเขี้ยวเนาะนี่จะเป็นหน่อน้อยๆขึ้นมา เราก็จะตัดส่วนนี้ออกไป คือแยกออกมานะคะ จะมืดค่ำแล้ว <laughs> ต้องรีบไปให้อาหารหมา ดันมาเจอแบบ เขามี เขี้ยวน้อยๆออกมา ก็เลยจะลองชำแหละดูนะ เสียเวลาเพิ่มอีกนิดหน่อยไม่เป็นไร แล้วก็จะได้ต้นบอนเพิ่มนะคะ เอาต้นอันนี้ออกก่อนนะ ต้นน้อยๆเนี่ย ก็ตัดก็พยายามตัดให้มีรากติดนะคะ เราก็จะมองไม่ได้มองกล้องนะ อาจจะเนี่ยออกมาแล้ว อย่างเบามือนะคะ เขาเป็นต้นอ่อนนะ อันนี้เราก็จะแยกไปปลูกได้ต้นหนึ่ง แยกปลูกเบบีนารายณ์เรืองภพนี้ได้2ต้นนะคะ เนี่ยมี ตอนแรกเขาก็เป็นเขี้ยวแบบนี้แหละ เขี้ยวน้อยๆ แล้วก็ สักพักหนึ่งเขาก็จะโตเป็นเบบีเป็นต้นน้อยขึ้นมา อันเนี้ยถ้าเป็นแบบบอนในกระแสบอนแพงๆนะเบบีนี่ก็ไม่ใช่ถูกๆนะคะ หลักพันอัพนะคะคุณ <laughs> แต่อันนี้ก็นารายณ์เรืองภพแต่คุณมองว่าสวยนะ แต่ว่าราคาก็ไม่ได้แรงอะไรมากมายนะคะ
Okay.
พอซื้อหาได้ หลังจากนั้นมาดูนี่มีเขี้ยวอีกนะคะ เขี้ยวนี่อ่อนนะ แต่เราก็จะเสี่ยงเนี่ยเขี้ยวเห็นไหมเขี้ยว ลืมบอกใส่ถุงมือหน่อยนะ เพราะว่าเนี่ยเขามียางนะครับ ยางนี่ระคายเคืองผิวหนังได้ โดยเฉพาะถ้าโดนส่วน ผิวบางๆนะ นี่คือเขี้ยวที่เป็นขาวๆนี่คือเป็นหน่อ เป็นปลี เป็นหน่อน้อยๆที่เขาจะโตขึ้นมาเป็นต้นบอนอีกต้นหนึ่ง เราจะตัดเขี้ยวนี้ออกมา แต่ว่าเราจะไม่ตัดให้น้อยมากนะ โอ้ เราจะ เฉือนออกมานะคะ เฉือน แต่ว่าก็ให้มีรากติดมาด้วยนะ ให้ได้ทั้งเขี้ยวทั้งรากเนี่ย มันก็จะเป็นความสนุกสนานนิดนึงนะคะ แต่ว่าก็ต้องระวังนิดนึง เพราะเราก็มือใหม่นะ ยังไม่มีอีก นี่อีก นี่ โอ้ โชคดีแล้วมี สองเขี้ยวนี่ เขี้ยวนี้เห็นไหม อันนี้ปลีน้อยๆนี่ก็จะโตเป็นต้นหนึ่ง แต่ว่าไม่รู้ว่าจะงอกให้หรือเปล่านะ แต่ว่าก็ลองดู คิดว่าธรรมชาติของบอนเนี่ยไม่น่าจะยากนะคะ แค่ได้ความชื้นที่พอเหมาะ แล้วก็ อินทรีย์วัตถุพอประมาณในดินที่แบบระบายน้ำดีนะที่ธรรมชาติเขาก็ยังขึ้นได้เลยเนาะ นี่เรามาปรุงดินอย่างดีให้ ธาตุอาหาร เสริมอะไรเข้าไปด้วยได้อีก หน่อหนึ่งเป็นว่าเราได้สองเขี้ยวน้อยนะคะแล้วก็ต้นนี้น้อย ทีนี้ต้นนี้ก็ได้อีกนะคุณผู้ชม <laughs> เดี๋ยวจะลอง <laughs> หังร้อนวิชา เดี๋ยวจะลอง เนี่ยเขาเรียกว่ายกจอมนะตัดจอมตรงนี้นะจอมก็คือส่วนเนี่ย ตอนแรกอ่ะเขาก็จะเป็นปลีน้อยๆนี่แหละอันนี้นะพอนานไปเขาก็โตเป็นต้นขึ้นมาเนี่ยออกไหมนี้เราจะตัดส่วนนี้คือตัดครึ่งหนึ่งของอันนี้เลยก็คือ ส่วนบนก็เอาไปปลูกนะคะส่วนล่างก็เอาไปปลูกได้อีก นะตัดกึ่งกลางนี่แหละให้เขามีรากติดรากก็มีอยู่แล้วรากตรึมเลยนะ เดี๋ยวต้องระวังนิดนึงเนาะขอวางไว้ก่อนนะเพราะว่า อันนี้น้อยๆนี่เคลียร์ไปก่อน เราต้องระวังนิดนึงนะเราจะดูกล้องหน้าไปด้วยแล้วตัดไปด้วยเนี่ยจะตัดครึ่งหนึ่งเลยค่ะครึ่งหนึ่งของหัวนี่ตัดแนวขวางแหละ ขาดฉับไปนี่ น่ากินไม่เหมือนมันเหลืองเลยเนาะ เนี่ยเราก็จะได้สองส่วนนะคะสองส่วน ส่วนนี้คือจอมส่วนนี้ที่เป็นต้นขึ้นมาจอมนะ นี่คือสภาพของ นารายณ์เรืองภพ ที่เราได้มาเมื่อวานนี้นะคะ พอดีเห็นหัวเขาค่อนข้างใหญ่นะก็เลยอยากจะ ลองวิชา <laughs> จากทำการชะล้างแล้วก็ ชำแหละนะคะก็คือ ผ่าหัวบอนแยกออกมาดูอันนี้เป็นส่วนของจอมนะส่วนที่ต่อกับลำต้นเขานะคะอันนี้ก็จะปลูกได้หลังจากที่เราเอาออกมาจากกระถางแล้วก็ไปล้างรากนึกออกไหมคะใช้สายยางฉีด อย่างละมุนละม่อมนะอย่าฉีดแรงเพราะว่าเขามีเขี้ยวมีต้นอ่อนที่แบบ ต้นเบบีที่เนี่ย <laughs> คอหักคอพับอยู่นี่เพราะว่า ผ่าไปแล้วเมื่อคืนนี่ลืมมาปลูกนะคะปรากฏว่าตื่นเช้ามาอ้าวลืมแช่น้ำไว้นะเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวให้เขาสดชื่นสักหน่อยแล้วเดี๋ยวจะลงปลูกนี่ผ่าไปแล้วไอ้ชิ้นเล็กๆนี่ลืมทำคลิปไว้เดี๋ยวค่อยมาผ่า หัวบอนเป็นเรื่องบรรราวอีกทีหนึ่งนะคะส่วนจอมที่ติดกับต้นนะ
Okay.
ก็จะไปปลูกลงผ่าแล้วก็ไปล้างยางออกนะคะล้างยางแล้วก็มาแต้มแผลด้วย ปูนสีโอรสของเราเนี่ย ไม่ใช่ปูนแดงนะปูนโอรสนะ <laughs> เป็นปูน DIY ทำเองปูนขาวผสมกับ ขมิ้นไปขุดจากข้างบ้านอันนี้เป็นขมิ้นสดนะแล้วความเข้มข้นอะไรมันก็จะไม่เท่ากับขมิ้นผงนะถ้าเขาใช้ปูนขาวผสมกับขมิ้นผงก็จะได้สี เป็นสีเข้มกว่านี้คือปูนแดงที่เขาขายกันนั่นเองนะเราก็เป็นปูน
Okay.
DIY ก็สีโอรส
ป้ายปูนประมาณนี้
สวยๆเสร็จแล้วเราก็มาแช่นี้ไว้หน่อยคือให้ปูนแห้งก่อนแล้วก็มาแช่น้ำยา เร่งรากนะ B1 อะไรที่เขาใช้กันนั่นแหละค่ะแต่เราไม่อยากซื้อนะอยากใช้เป็นแบบทำเองหรือน้ำปูนใสนะปูนนี่แหละเนี่ย หรือว่าเอาปูนผสมลงไปในน้ำหน่อยนึงนะคะเท่าหัวนิ้วก้อยนี่แหละไม่ต้องเยอะนะ พอเขาตกตะกอนเขาจะได้ใสแบบนี้แล้วก็ผสมผงชูรส ปลายช้อนลงไปหน่อยแล้วก็เครื่องดื่มชูกำลังสักครึ่งฝานะคะได้ก็กลายเป็นน้ำยาเร่งรากแล้ว
Okay.
Thank you for watching. ขอบคุณครับ Cheers.